แม่ก็สูงกว่าแม่แล้วค่ะ
น้องโตไวมาก เออยังไงก็เอ่ย
ตัวเร็วตัวเร็วเกินไป
ทำไมครับคุณแม่ทำใจไม่ได้เหรอคะ
อันนี้มาคุมคุณแม่เหรอคะหรือว่าไง
พี่เมย์มาคุมแบบนี้ป่ะ
เป็นไงบ้างกับพัฒนาการ9 ขวบของลูกเราแบบเห็นวิธีคือโตขนาดนี้แล้ว
ถ้าโตขนาดนี้นี่มันก็คือเพิ่งเสริมเก้าอี้นะคะ แต่ไม่หรอกค่ะก็ดีใจค่ะดีใจที่เขาเป็นเด็กที่โตมาแล้วเป็นเด็กที่น่ารัก แล้วก็อ่อนโยนนะคะ นอบน้อมก็ดีใจค่ะที่สอนไว้ก็ <laughs> ได้ผลดีพี่เอน่ารักเห็นไหมทุกคน happy
น้องน้องเรย์ say hi to
Say hi to everyone. You want to say hi to everybody?
Hi.
บอกว่าสวัสดีทุกคนครับด้วย
อันนี้พี่สอนไหว้เลยอันดับแรก
ไหว้นี่พี่เวย์ว่าเขาถ้าไหว้สวยเนี่ยน่าจะจากเรียนนาฏศิลป์ น่าจะจากเรียนนาฏศิลป์
แสดงว่าเรียนทั้งอินเตอร์แล้วก็เรียนไทย
คือเรย์เนี่ยเขาเรียนบางกอกพัฒนานะคะ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาก็จะมีไปเรียนโขนบ้างอย่างเงี้ยค่ะเขาชอบเกี่ยวกับการรำการเต้นการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เป็นการรำการเต้นที่ค่อนข้างจะเป็นแนวแบบ
พาโทนเหรอหรือว่าอะไร
มาแล้ว ตั้งวงมาเลย
แล้วน้องเรย์ why you like
ทำไมพูดภาษาไทยได้จ้ะแจ็คเลยจ้ะ
ทำไมหนูชอบ
ทำไมชอบโขนคะ
เพราะว่าถ้าเต้นเสร็จแล้วอ่ะ แล้วก็สอนเสร็จแล้ว ตอนแม่หลับอ่ะ จะปลุกได้แล้วปลุกว่านางรำมาแล้วจ้า
กลัวแม่กลัวผีเหรอคะ
หลอกแม่หลอกแม่เหรอลูก
หลอกแม่เลย
หลอกผีแม่
หลอกผีแม่
แล้วแม่
อันนี้เรื่องจริงไหม
แม่ว่าไงแม่ว่าไง
แม่ลุกสิ แม่ก็คิดอะไรว่าองค์อะไรมาลงนึกออกไหมเธอจริง ๆ ตกใจนะคือตอนช่วงแรก ๆ ที่เขาชอบอ่ะ คืออยู่ดีเราก็จะยินเสียงเพลงไทยเตรงเตรงแล้วก็ ใครเปิดวะอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยคือตกใจนะนี่ก็เลยชอบแต่ไม่หรอกจริงๆแล้วเขาทาว่าเขา ได้แม่ไหม
เออ
ได้แม่ไหมได้ ชอบเหมือนแม่ไหม You like an artist, yeah? ใช่ไหม Kind of like an artist อ่ะเหมือน artist
ไม่ ย้อนว่าทำไมเลถึงใช้มุกนี้ปลุกแม่
ทำไมไม่มีตรงนี้
เพราะว่ามันสนุก
เพราะมันสนุก สนุกเหรอลูก
แล้วรู้ไหมว่าแม่เขากลัวหรือว่ายังไง
No, I like teaching.
อ๋อเขาบอกว่าไม่ไม่เขาบอกว่าชอบชอบล้อแม่
เอออย่าง9 ขวบเขาเป็นไงบ้างพี่ทาพัฒนาการเขาแบบ เกิน
เกินค่ะเกินเกินทาว่าเรื่องเรเรื่องที่ทาว่าเกินความคาดหมายและคาดหวังหลาย ๆ อย่างนั่นคือความเข้าใจ ความเข้าใจที่เขาเป็นแบบเป็นเหมือนผู้ใหญ่ เข้าใจหลาย ๆ อย่างเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาก็ น่ารักน่ารักอยู่กับเขาก็มีความสุขมีแบบเขามีความคิดที่แบบน่าสนใจอ่ะเด็ก gen เนี้ยต้องฟังเขาดี ๆ นะ เพราะว่าทาว่าไอเดียเขาแบบ มันมีชอบภาษาพวก Gen Alpha เว้ยเออเราจะพูดภาษา Gen Alpha นะ Slay
คำไหนคำไหนก็ได้ฮิตตอนนี้ลูกอัลฟา คำไหนที่กำลังฮิตลูกไหนสอนสอนหน้าหน่อย
Slay Gen Alpha มีอะไร
Slay the Lulu. I don't know.
Slay do Slay delulu แล้ว I don't know มีด้วยเหรอ Skibidi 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 Delulu ฮะ
Aura.
Aura Aura Mega เออเนาะมีเยอะแยะอะเราก็ท่องไปเรื่อยๆ
แปลว่า แปลว่าอะไรคะ
แล้วเขามีฉาย
พี่เรย์ delulu เหมือนแบบบ้าไปแล้วใช่ป่ะ like you're going crazy right? Yeah, delulu ก็แบบแบบ delulu แล้วก็อะไรนะ slay ก็คือแบบเจ๋งหรืออะไรนะเรย์ หนึ่งสองสามเจิด อันนี้ไง slay ก็แบบเจิดเจิดจรัส
จริงๆจริงๆอยู่บ้านนี่คือเหมือนเป็นเพื่อนกันเนอะ
อ๋อเราทะเลาะกันตลอดเวลา
เออใช่ไงมันดูเหมือนแบบ ทันกันทั้งคู่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ เล่นมุกด้วยกันตลอด
เขามีฉายแววแบบอยากร้องเพลงแบบตามคุณแม่อะไรอย่างงี้ไหมครับแบบมีไหมชอบร้อง
ถามเลยไหมคะง่าย
ชอบไหมลูกหนูชอบร้องเพลงไหมครับ
ชอบ
เขาร้องเพลงไม่เพี้ยนที่แน่ๆอะตรงคีย์ตรง
อุ้ย
เป๊ะ
I'm not gonna sing. I'm not gonna
แต่เขาไม่ร้องนะเขาไม่ร้องให้ฟังนะ
เอาเหรอ
เขาบอกเขาไม่ร้องให้ฟัง
เคยฟังเพลงแมลง
เขารอเดบิวต์ค่ะ
เคยฟังเพลง เคยฟังรู้ไหมว่าคุณแม่
ลูกดิฉันรอเดบิวต์
เขาเป็นดีว่าของประเทศไทยนะลูก
แป๊บนึงพี่ดาพี่ดาดูรูปด้วยดูหน้า ดูหน้า
ลูกอายเหรอ
ไม่ดูหน้ารูปด้วยเอือบรูป
อะไรใช่ปะ
เลรู้ไหมลูกว่าแม่เมื่อก่อนแม่เขาดังมากนะ
ฉันก็ยังดังอีกอ่ะ
ตอนไม่ใช่หมายถึงว่าตอนนู้นดังมากๆเลยนะเรา
มีรางวัลมีรางวัลการันตี
มีรางวัลการันตีนะลูก
พี่เรย์รู้ไหมว่ามันมี famous yeah
แมลงตัวนั้นตัวนี้เคยฟังไหมลูก
เอ้า
เคยร้องไหมคะเคยร้องไหมจริงไหมคะที่
เต้นได้ไหมได้
ไรที่สิบ
ลูกแบบไม่อยากให้แม่ร้องเพลงนี้แล้ว
เต้นไหมเขาบอกว่าเบื่อ
เพราะว่าน้องเต้นอะไรอย่างเงี้ยเอาน้องเบื่อ
อ๋อไม่แม่ไม่อยากร้องแล้วแม่ไม่ไหวแล้วแต่ ลูกยัง enjoy อยู่เอ้าทำไมวันนี้แม่ไม่ร้องแมลงอ่ะอะไรอย่างเงี้ยพอไปเล่นคอนเสิร์ตอ่ะ
แค่มีหนึ่งซองที่ไม่ให้แม่ร้องแล้ว
อะไรครับ
ดุมดุม
ทำไมอ่ะ
ดู
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า แม่เคยบอกว่าถ้าให้เลเต้นเพลงของแม่ให้เต้นดุมดุมเลยบอกว่า no way.
ดุมๆเต้นไม่ได้
No way no way
ทำไมอะเล
I don't want to.
โอเคก็ไม่เป็นไรอ่ะ
เสียงเหมือน
ดูมาจาเล่ดูมาจาเล่
ภาคการ์ตูนดิสนีย์เลยอะ
ไอ้เหี้ยเลย
เขาไปใส่ช็อต feel เหมือนกันนะ
มาก
ใช่ไหม
รับส่งมุกกันสุดขีด
พี่ดาพี่ทาเวลาอยู่ด้วยกันที่บ้านกันสองคนคือปรึกษากันว่าหรือว่าเขาต้องดูแลเราไหมหรือว่ายังไง
เราจะปรึกษากันเรื่องอะไรเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงแบบว่า แลกเปลี่ยนกันไงเพราะว่าเขาโตแล้วเขาดูเป็นผู้ใหญ่
ลูกจ๋าช่วยแม่หาเงินหน่อยได้ไหมลูกค่าเทอมแพงมาก เดี๋ยว ค่าเทอมแพงไม่หรอกค่ะคือถามว่าก็ตามอายุตามอายุตามอายุคือ คือเอาเท่าที่เข้าใจและอยู่ด้วยกันได้
เออ
ก็เอาแบบ happy แม่ลูกเพราะถามว่า
อืม
environment คือแบบทานรู้สึกว่าการที่เราเป็นเด็กอ่ะ มันมีความสุขเนาะแล้วมันคือทุกคนนะคะเชื่อว่าทุกคนจะแบบอยากกลับไปคำว่าอยากกลับไปเป็นเด็กอยากกลับไปเป็นเด็กอะมันมีจริงๆอะไรเงี้ยเลยอยากให้เขาแบบอยู่กับความเป็นเด็กนานๆเพราะว่าแบบมันไม่ต้องไปทะเลาะไม่ต้องไปอะไรกับใครไม่ต้องไปมีเรื่องไม่ต้องไปอะไรเลยก็ยังคงแบบมีเวลาเขากลับมาจากโรงเรียนแล้วเขาเถียงกับเพื่อนเขาอะ
อืม อืม
พาจะชอบบอกว่าแบบอย่าเพิ่งไปเถียงกับใครเลยเดี๋ยวโตมาได้เถียงฉ่ำแน่ลูกไม่ต้องเลยเดี๋ยวได้ตีคนฉ่ำไม่ต้องกลัวอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็มีความสุขไปก่อนอยู่กับชีวิตในความเป็นเด็กเราก็พยายามจะอยู่ไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
What does it mean?
พี่ทาคิดว่า เขาได้ใครมาเขาได้ใครมาอย่างเงี้ย
โอ้ได้เออกันได้แม่แบบจริต
เขาได้ใครมาอย่างเงี้ย
ก็ยืนอยู่ข้างๆนะ
จริงๆถ้าใน part ของความเป็นแม่เราใน part ของความเป็นแม่เราจริงจังแค่ไหนหมายถึงว่า
ลูกแม่เหรอลูกแม่
เวลาอบรมสั่งสอนอะไรอย่างเงี้ย
มามีดุไหม
เออนี่ถูกไหม
Yes.
ดุเวลาดุก็ดุค่ะเวลาเรื่องที่ ต้องดุก็ต้องดุก็ต้องตักเตือนเพราะไม่งั้นถ้าใครเวลาใครจะดุลูกอะถ้าเราก็ไม่ให้คนอื่นมาดุลูกเราอยู่แล้วไหมอะมันก็ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่เราก็แต่ทำไม่เคยตีเรเลยไม่เคยตี
อืม อืม
เรเนาะ ใช่ไหม
แล้วจับแขนลูกทำไมอะ
But I have hit somebody.
แต่จับ มือ
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา but I have hit somebody เมื่อไหร่วะ ไม่ทำไม่เคย
ใช้ความรุนแรงใช่ไหมคะ
ไม่ใช้ความรุนแรงแล้วก็คิดว่าเราคุยกันรู้เรื่องอยู่แล้วเขาเป็นเด็กที่ไม่ได้สอน
เฮ้ยขอดู
กอดอกเลยเหรอ
เออ
โอเคลูกอันนี้เอาคือออกงานอีเวนต์ได้เลยนะน้องเรเนี่ย โบบะมาก
งานต่อไปก็จะคิดตังค์แล้วล่ะค่ะถ้าคุณมาสัมภาษณ์กันนะ
โอเคไหมน้องเร
คิดตังค์แพงไหมคะ
ได้ไหมคิดตังค์ได้ไหม เลก็จะได้ไปนี่ไงเลจะได้ไปซื้อเครื่องบินไง ดีไหมดีไหมเอาเงินไปซื้อเครื่องบินต่อรอง
โอเค เออ
อย่างเมื่อกี้พี่ทำบอกว่าอยากลูกเดบิวต์ตรงนี้มันวางแผนไว้ยังไงบ้าง
ไม่ได้วางแผนเลยเลยค่ะแค่อยากให้มันเป็นอะไรที่เขาเลือกเองถ้าเขาอยากจะทำ ตรงนี้ค่ะคงไม่ ชีวิตของเรเป็นชีวิตของเรไม่ใช่ชีวิตของมามีนะแต่มามีก็จะอยู่ตรงเนี้ยเพื่อเรเสมอไม่ว่าจะยังไงก็ตามฉะนั้นเขาอยากจะทำอะไรเขาอยากจะเป็นนักร้องถ้าเป็นนักร้องก็เดี๋ยวรอเดบิวต์เธออย่ามาแบบฟาดสดแบบนี้บางทีคนเราเนาะ อินตรงอินเติมยังมีอย่างเงี้ย
กอดอกอีกแล้วแม่กอดอกอีกแล้ว
น้องเรรู้สึกไง
นี่เป็นครั้งแรกนะเนี่ยที่เขาสัมภาษณ์สื่อแบบนี้
ใช่ไงก็บอกว่า9 ปีผ่านไปตัวน้องเรรู้สึกไงวันนี้หม่ามีเราสวยขึ้น
เออ
Im don't know.
Im don't know.
I don't know.
I don't know ไง
เออ
ไงว่ามันมีไม่สวยขึ้นหรอก
Yes.
<laughs>
But don't you think the glitter on your eyelashes is too heavy?
เขาบอกว่าวันนี้ทาแต่งหน้าเยอะไป
อ๋อชอบแม่เป็นธรรมชาติเหรอคะ
ทาว่าทาก็แต่งอยู่อย่างเงี้ยแหละแต่วันนี้ทำไมก็ไม่รู้หนูตาทากระทงมาก มัน feel แบบกระทงอะ glitter มาหนักมากกระทง
ตอนนี้มันต้องมาคุณแม่ glitter
เออก็ไม่งานแม่มีมี่ไงก็พยายามอธิบายให้ลูกฟังคือเมื่อกี้ลองชุดไปอีกชุดหนึ่งเขาว่าโอ้สวยแต่ชุดนั้นคือมันแบบ มันไม่ได้โป๊มันคือแบบ
ใหญ่อะ
ยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันยาวด้วยมันอะไรด้วยแต่มันไม่ได้เหมาะกับงานแม่คืองานแม่มันก็ต้อง glitter มันก็ต้องมีวับอะไรอย่างเงี้ยพอใส่ชุดนี้ออกมาแบบ จากชุดเมื่อกี้คือมันโก้มันเรียบโก้มันหรูเขาบอกว่าแล้วทำไมไม่ใส่ชุดเมื่อกี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าก็เนี่ยมิมี่ตาก็แต่งเยอะไปเมื่อกี้บ่นทำเป็นชุดใหญ่เลย
ห่วงแม่เหรอคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปลบลูกมันไม่ได้อยู่ตลอดกาลมันเป็นกระทง
เออเอาพี่ทาเป็นไงบ้างหลายคน ชมเราสวยขึ้น เราสวยเราเสียขึ้นมันรู้สึกยังไงอะ
มันมีกินน้อยไหม น้อยมาก <laughs> น้อยมากกินก็ดูแลสุขภาพค่ะต้องใช้คำนี้ดูแลสุขภาพเพื่อเขาและเพื่อตัวเองนะคะก็รักตัวเองมากขึ้น ดูแลตัวเองมากขึ้น
จริงๆพี่ทามีวิธีแชร์เคล็ดลับไหมเพราะว่า
ถ้าแชร์ก็ต้องแชร์กันเป็นปีอะค่ะเพราะว่ามันไม่ได้เพิ่งเริ่มทำมันทำมาสักพักใหญ่ๆแล้วอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวไว้แชร์เดี๋ยวไว้แชร์แต่ว่าถ้าแชร์นี่ยาวแน่ แชร์ลูกโซ่แน่
ไทรอยด์นี่ก็คือหายเลย
ไม่ค่ะค่ะใช่ค่ะไม่ได้เป็นแล้ว
ไม่เป็นแล้วด้วย เป็นไงบ้างกับ วันนี้
หลายคนชื่นชม
ที่ลูกชื่นชมมากเลยเหรอคะ
คนอื่นชื่นชม
ชื่นชม
ชื่นชม
สวยปัง
บอกพี่ทาผอม
เอาจริงแต่สวยไหมอะวันนี้ โอเค ก็ต้องขอขอบคุณนะคะขอบคุณแฟนๆนะคะที่เป็นกำลังใจนะคะแล้วก็เป็นพลังนี่แหละที่ทำให้ทา สู้แล้วก็เนี่ยค่ะอยากจะทำให้ทุกคนเห็นว่าแบบ เราทำได้เมื่อเราดูแลตัวเองเรารักตัวเองมันก็จะมีความมีพลังที่มันเกิดขึ้นแหละแล้วก็เราก็จะทำได้แต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งพลังนี่ก็เป็นอีกหนึ่งพลังเพราะว่าเห็นคุณแม่น้องไอซ์นี่เรื่องจริงนะคุณแม่ไอซ์เนี่ยคือเป็นคนที่สวยมาก
เขาแบบ
ใช่คุณแม่เป๊ะมากแล้วเราก็แบบถ้าลูกเขา27แล้วเขายังเป็นอย่างนั้นได้ดิฉันก็คงต้องตามเขาไปแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย
ไปเฝ้าที่ทองหล่อนะ
อะไรนะ
แม่เขาจะต้องไปเฝ้าที่ทองหล่ออย่างเงี้ย
ได้ไม่ติดไม่ติดแต่ก็แล้วแต่ลูกถ้าลูกไม่ได้อยากให้แม่ไปแม่ก็ไม่ไป
เดี๋ยวไม่รู้ว่าทองหล่อคืออะไร
รู้ป่ะบ้านเลยทองหล่อ
แล้วมีเป้าหมายจะผอมนี้ไหมคะ
ก็ จะให้ผอมอีกเหรอ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวดูไปแล้วกันค่ะว่ามันจะขนาดไหนก็เอาเป็นว่าเอาอะไรก็ได้ที่หนึ่งไม่โทรมไม่ได้ทำให้เรารู้สึกแบบ แย่ไม่ได้รู้สึกสดชื่นไม่ fresh ไม่อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เป็นอย่างนี้ยังไปได้อยู่ก็ยังอยากไปต่อ
มันรู้สึกไงกับร่างนี้กับความสดใสที่ได้มาวันนี้มันสดใสมากอ่ะ
ยอด
พี่ทาครับ
เชียร์
เออ
เออดูหน้าลูกดิ
พี่ทาทาแต่ว่าตอนที่แบบมีแบบเหนื่อยขนาดไหนที่เหมือนกันก่อนได้
เออกว่ามันจะแบบว่าต้องตั้งเพราะว่าบางทีมันก็ต้องมี
ลองแชร์ให้ฟังเหนื่อยไหมแบบวันนี้เหนื่อย
คือทาว่าเมื่อปีที่แล้วทาป่วยหนักมาก ป่วยแบบที่บอกกับตัวเองว่าจะไม่ปล่อยให้ตัวเองกลับมาอยู่จุดนี้อีกแล้ว
เออ
แล้วนั่นก็เป็นจุดที่มันพลิกทุกอย่างคือเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่วันนั้นแล้วก็ เริ่มกินดีดูแลตัวเองเดินเยอะมากเดินแก้บนมากเดินที่แบบในนาฬิกานี่คือฉันเดินทะลุอ่ะ
โอ
ทะลุ้เป้าทะลุเป้า
แสดงว่าคอนเสิร์ตปลายปีที่จะขึ้น เราจะได้เห็นแบบว่า
ไม่ได้ขึ้นของมารายนะคะเขามาสัมภาษณ์งานมารายแต่ไม่ได้ขึ้นของมารายนะคะเป็นของอีกงานนึงเดือนกันยาไป
ใช่
search กันเอาเอง
ซึ่งจะได้เห็นแบบว่าทุกอย่างแบบ
ก็เดี๋ยวไปดูกัน มาพูดงานเขาไม่หมองเธอ
เย็นนี้จะกินอะไรแน่นอน
ไม่ใช่ เขาบอกมันคนละงานไม่ใช่เหรอแม่ ใช่บางทีพี่ๆเขาก็ถามไม่อย่างนั้นแหละลูก
โอเคโอเค
เขามาแบบมาช่วยกระจายข่าว
เดี๋ยวไว้ถามงานหน้าก็ได้ลูก
นะโอเคนะป่านพี่เดชสวัสดีทุกคนดีๆครับ
โอเค